และการพูดอย่างตรงไปตรงมาของเรก็กลับทำให้เบฟคลั่งรักเขาหนักมากขึ้นไปอีกเธอไม่สนใจว่าชายหนุ่มจะมาจากที่ไหนก่อนจะพุ่งตัวคว้าเขาเข้ามาจูบในทันทีแต่แล้วไม่นานกลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่ก็ถูกตำรวจรวบตัวไปยังโรงพักเพื่อเรียกผู้ปกครองโทษฐานมั่วสุมกันในที่สาธารณะโดยที่เบฟก็ถูกพ่อที่เป็นตำรวจอยู่ในนั้นว่ากล่าวตักเตือนด้วยความโมโหเป็นอย่างมากจากความอับอายต่อหน้าเพื่อนตำรวจด้วยกันแถมพ่อแม่ของเฟย์ก็แสดงท่าทางไม่พอใจเท่าไหร่นักที่ลูกสาวของพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันและหลังจากเรื่องราวในวันนั้นเบฟก็นัดพบเจอกับเรย์อยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งเกิดเรื่องไม่คาดฝันที่เธอดันพลาดท่าตั้งท้องกับเขายังไม่ทันรู้ตัวหญิงสาวรู้สึกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากเพราะนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าความฝันการเข้ามหาวิทยาลัยจะต้องจบลงในอีกไม่ช้าเธอพยายามที่อยากจะเอาออกแต่ก็ไม่กล้าพอเรที่เห็นเช่นนั้นจึงได้รับปากที่จะอยู่ด้วยกันกับเธอด้วยความรักที่เขามีให้แต่มันก็ไม่มากพอสำหรับการรับผิดชอบเรื่องทุกอย่างจากนั้นเรก็ได้ตัดสินใจคุกเข่าขอแต่งงานกับหญิง